มึงมีปัญหาอะไร มึงมีปัญหาอะไร
ตาม
เฮ้ยบีบแต่ อ่ะ เก่งเหรอ
มีอะไรบ้างครับ
น้องขับปาดหน้ากูทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้ขับรถดีๆมาอ่ะฮะ อยากโดนเหรอมึงรู้เปล่าใครเนี่ย
หน้าเปล่ารู้จักเปล่าใครเนี่ย
รู้จักเปล่า
ใครเนี่ยรู้จักเปล่า
เก็ตมึงเอาปะ
เก่าเหรอ
เอาดิหน้าแม่งอ้อนตีน
เฮ้ยอยากโดนอ่ะโดนกระทืบว่ะ
ไอ้เหี้ยเตะหน้าไหม้เลย
เฮ้ยไปไหนวะ
ไอเด็ก
ไม่มีการศึกษา
เฮ้ยไปไหนวะ
มันตามอยู่อ่ะ
ตาม
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายอ่ะมันน่าจะตามอ่ะ
เล่นแม่งแถวนี้แหละ
ข้างหน้าหรือเปล่าจอดหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยจอดดิ
มึงจอดหน้าดิ
จอดดิ
มาดิมาดิ
มึงจอดเลย
ไอเด็ก
เก่าจริงปะวะ
มึงมีปัญหาอะไร มึงมีปัญหาอะไร
แต่ไหมอ่ะเมื่อกี้
มันเก่าอ่ะ
พร้อมอ่ะ
พร้อม
ได้นะได้นะ
มีปัญหาอะไรฮะ มึงขับปาดหน้ากูอ่ะ
ทำไมอ่ะขับรถดี
โอ้ย
ดีแล้วไหม
พวกขยะกูว่าอย่ามีเรื่องเสียอนาคตหรอเปล่าพวก
บีบแต่ไหมอ่ะ
เฮ้ยไปไหนวะ
ขยะ
แต่หน้าแม่งอ้อนตีนนะดิ
เฮ้ยอยากโดนส้นตีนวะแถวหน้ามีส้นตีนวะ
โดนต้องตีแหละโดนตีอะไรฮะโดนตี
ช่างเหรอ
เฮ้ยโหอยากโดนมานานแล้ว
อะไร เอาไง
ขอโดนหน่อยดิ
มาดิ เอาไง เอาไง
เจ๋งจริงปะวะ
เอาไงอ่ะ เอาไงเอาไงมึงขึ้นมามึงเจ๋งเหรอมึงรู้มึงเป็นใครฮะ มึงเอาดิมึงเอาดิ เอาไง
เอาไงอ่ะ
เจ๋งเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกู
เจ๋งเหรอ เก็ต ไม่เป็นไร มาอีกไปฮะ มาอีกบ้า มาอีกเปล่า เอาเปล่า
ไม่เอา พอพี่
มาอีกเปล่า พอแล้ว พอปล่อยไหมเหอะ ไอ้ พวกขยะ
เอาไงวะ
ไม่ต้องขับรถมึงอ่ะ ไปหากุญแจใหม่นะ